เฮายังบ่ทันแพ้ค่ะพี่น้อง เรายังเป็นผู้ชนะอยู่ เดี๋ยวคันเป็นผู้แพ้เฮาก็ไปนั่งเก็บเห็ดมันปูต่อค่ะ ไปเรื่อยๆ มันรถขายองค่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็พ้อแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าพ้อยายคือเก่า พู้นค่ะ เห็ดปวกกำลังขึ้น ผู้แพ้ก็ต้องมานั่งเก็บเห็ดมันปูค่ะ ยอมแพ้ ยกธงขาวก่อนค่ะ เห็ดมันปูค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องครัวบ้านๆของนางYENอีกแล้วนะคะ มื้อนี้YENพาพี่น้องมาหาเห็ดอยู่เพชรบุรีนะคะ เฮาสิได้เห็ดหยังแน่นะคะ พี่น้อง เฮาไปลุ้นและติดตามนะคะ YENมาช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายวันที่ 21 สิงหาคม 2565 นะคะ ช่วงเช้าYENหาไปแล้ว แล้ววันนี้YENก็กลับบ้านไปนอนพักนะคะ พี่น้อง เฮาไปลุ้นและติดตามกันนะคะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดหยังแน่ค่ะ พี่น้องไปกันค่ะ นี่ค่ะ อยู่ข้างทางเลยค่ะพี่น้อง เพชรบุรีหนองหญ้าปล้อง ตอนนี้เห็ดกำลังขึ้นค่ะ เขานำวิ่งทางออกหลายค่ะ แต่ว่าคนหลายค่ะ รถเป็นร้อย บีบากอีกเป็นร้อยค่ะพี่น้อง งานนี้คันผู้ใดใจบ่รักในการเดินแล้วก็การย่างเขา บอกเลยค่ะว่าบ่ได้เห็ดแน่นอน เพราะว่าปีนี้เป็นศึกที่ใหญ่หลวงในการต่อสู้ ไผอ่อนแอก็แพ้ไปค่ะ <laughs> ปีนี้ มื้อนี้YENพาพี่น้องมานอนคืนนี่ค่ะ YENมาช่วงบ่าย 3 มาฮอดนี่ 4 โมงแลงอะ รอบเช้าYENหาไปแล้ว YENกลับราชบุรีแล้ว รอบนี้YENมาใหม่ เอาเต็นท์มาพร้อม เฮาไปลุ้นและติดตามนะคะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดหลายปานใดนะคะ ดอกแรกเฮาก็พ้อแล้วนะคะ เป็นเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ อยู่ข้างถนนนี่ค่ะพี่น้อง เสียงรถบึมบัมบึมบัมอยู่ แล้วเฮาก็พ้อแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าพ้อยายคือเก่า พู้นค่ะ เห็ดปวกกำลังขึ้น ต้องย่างค่ะ อีหลีเลยค่ะ ยังบ่ทันพ้อบ่อนเป็นหมู่ใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง พ้อได้บ่ละดอก เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่เหลืองค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ ย่างวะค่ะพี่น้อง มาย่างนำจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นผาจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่แม่นว่าเรื่องค่อยๆเด้อค่ะ ย่างหาเห็ด บ่คืออย่างป่าบ้านเฮา เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ขี้คือกำลังกินเลยค่ะ กำลังจะเลื่อย เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เบิ่งทรงยิงก็สิได้เก็บเห็ดมันปูค่ะ พุ้น หลายคักเห็ดมันปู มาบ่ทันค่ะพี่น้อง คนขึ้นหลายโพด ก็สิได้เก็บเห็ดมันปูค่ะ <laughs> วันนี้เราเป็นผู้แพ้ เห็ดมันปูค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของเฮามื้อนี้นะคะพี่น้อง สิ 2 ทุ่มแล้วค่ะ ยังนั่งเก็บเห็ดมันปู เห็นบ่อนใดก็เก็บ ได้เกือบทองตาค่ะ เห็ดไข่หน่อยหนึ่ง ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่ค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดไปล้างแช่ ลวกแช่ แล้วก็ลวกแช่ฟรีซไว้ถ้ากินนะคะ เห็ดมันปู แต่กินยามมันบ่มีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแหน่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ